เลเซอร์สี่แกน สิบหก เส้นของยี่ห้อ เอ พี นะครับ แสงสีเขียวคมชัด ช่วยให้การก่อสร้างการวัดระยะของพี่ช่างง่ายดายเลยนะครับ เหมาะสำหรับช่างกระบูกระเบื้อง พี่รับเหมาช่างต่อเติม ช่าง built-in ช่างไฟ ช่างจิปาถะใช้ได้หมดเลยนะครับ การวัดระยะติดตั้งจะไม่มีคำว่าผิดพลาด เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานเลยนะครับ เริ่มต้นจากการบุโพรงไม้สะเดานะครับ สูงขึ้นไป ห้า เมตร งานติดตั้งจะไม่มีผิดพลาดเลยนะครับผม แสงของเขายังสามารถพาดผ่านในการ drop ฝ้าได้ให้มันตรงกับโพรงไม้สะเดาก็ได้ แสงของเขาด้านล่างลงมานะครับ ก็สามารถติดตั้งการวัดระยะติดปลั๊กไฟได้นะครับผม
งานปูกระเบื้องก็ทำได้นะครับ ใช้ในการวัดปูกระเบื้องให้ตรง หรือสามารถปรับพื้นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นมุมขวาจะเป็นจุดมาตรฐาน เลเซอร์สามารถวัดปรับพื้นให้เอียงลาดไปได้นะครับ จนถึงท่อน้ำทิ้ง ไม่ให้เกิดน้ำขังนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับ
งานติดตั้งปลั๊กไฟก็ทำได้นะครับ กะระยะให้ปลั๊กไฟสองอันตรงกัน แสงขวางของเขายังสามารถวัดกะระยะตัวติดตั้งจุดยึดทีวีให้ตรงได้นะครับ ไม่เบี้ยวเลยนะครับผม งานติดตั้งลูกบิดประตูก็ทำได้นะครับ กะให้ลูกบิดตรงกับรูเบ้ากุญแจ ตัวอย่างอันนี้ก็คือประตูห้องสองอันติดกันนะครับ กะให้ลูกบิดเสมอกันได้นะครับ งานติดตั้งจะออกมาสวยงามเลยนะครับ งานติดตั้งไฟดาวไลท์ก็ทำได้นะครับผม ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ เจาะรูเป็นดวงๆ เป็นเส้นตรงได้เลยนะครับ งานติดตั้งจะไม่มีผิดพลาดเลยครับ หรือว่าจะใช้วัดระยะในการตัดฝ้าก็ได้นะครับผม งานตัดจะไม่มีบิดเบี้ยวเลย หรือว่าจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมใส่แอร์สี่ทิศทางก็ได้นะครับ ใช้ในการเดินท่อไฟวัดระยะให้ตรงก็ได้นะครับผม หรือว่าแสงของเขาเราจะไปเจาะยึดอะไรก็ได้นะครับ แสงจะเป็นเส้นตรงเลย เจาะยึดจะไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับ หลายยี่ห้อบอกใช้นอกอาคารได้นะครับ แต่ไม่เคยมีรีวิวให้ดู เอ พี สิบหก เส้นของเราจัดให้นะครับผม วางอยู่นอกอาคาร แสงสีเขียวคมชัดวิ่งไปถึงกำแพงเลยนะครับ พาดผ่านไปถึงบนฝ้าก็ยังเห็นชัดนะครับ เรามาดูด้านนอกกัน ตรงนี้คือนอกอาคารเลยนะครับ ตรงรั้ว แสงก็ยังสามารถเห็นได้เลยนะครับผม ฉะนั้นงานกะระยะงานก่อสร้างของพี่ช่างจะไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวสินค้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ของยี่ห้อ เอ พี สี่แกนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหก เส้นก็คือปล่อยแสงได้ออกฝั่งละสี่เส้น ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับผม ตัวสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่อง ตรงนี้ที่ใส่แบตเตอรี่ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเป็นตัว V จะเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเป็น H ก็จะเป็นแนวนอน ปรับได้ตามความต้องการเลย ตรงกลางนะครับ ถ้าเรากดทีหนึ่งจะเป็นไฟกระพริบ กดอีกทีกลับมาก็เหมือนเดิม ถ้ากดค้าง ก็จะเปิดระบบระดับน้ำ ถ้ามีการเอียงก็จะร้องเตือนนะครับ ถ้าปิดระบบระดับน้ำก็กดค้าง ก็จะเหมือนเดิมแล้วนะครับ สามารถวัดแนวบันไดแนวเฉียงก็ได้นะครับ อุปกรณ์ในชุดก็จะมีกล่องพลาสติกแถมให้ แบตเตอรี่มีให้ถึง สอง ก้อนไว้สลับกันใช้ได้เลยนะครับ พร้อมสายชาร์จ แล้วก็จะมีรีโมทสั่งการระยะไกลให้อันหนึ่งนะครับ รีโมทตัวนี้ก็ทำงานฟังก์ชันฟังก์ชันการใช้งานเหมือนปุ่มเลย ก็คือถ้ากดอันล่าง ก็จะเป็นไฟกระพริบ กดกลับมาก็เหมือนเดิม ถ้ากดค้างก็ระดับน้ำนะครับ ตัว V ตัว H ก็เป็นแนวตั้งแนวนอน ตัว V เป็นเลขลบนะครับ ถ้าผมกดค้าง แสงก็จะเบาลงได้ ตัว H เป็นเลขบวก ถ้ากดค้าง แสงก็จะเข้มขึ้นได้นะครับผม ปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับ อุปกรณ์ในชุดก็จะมีขาหัวกะโหลกตัวนี้แถมให้นะครับ เอาเลเซอร์มาหมุนก็สามารถปรับหมุนได้วางกับพื้น เหล็กยึดเจาะฝาผนัง คู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีลิฟต์นะครับ ตัวนี้เอามาวางบนลิฟต์นี้ได้ เราก็สามารถหมุนปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งเลเซอร์แถมให้ ตัวนี้พอยืดออกมาแล้วความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดแม่เหล็กนะครับ สามารถไปยึดกับเหล็กแล้วก็ใช้งานได้เลย วิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับ แค่เอาไปแปะกับกำแพง ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วขาตัวนี้ก็มีลูกเล่นให้ถึง สาม ช่องเลยนะฮะ ด้านบนก่อนก็จะเป็นหมุนเอียงซ้ายเอียงขวาได้ หมุนได้รอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนเป็นวงกลมได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ ด้านล่างก็จะเป็นสูงต่ำได้ ปรับได้เลยนะครับผมตามความต้องการ แล้วขาของเขานะครับก็คือสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ สามารถพับได้ สามารถหมุนยืดสูงต่ำได้นะครับ พูดได้ง่ายๆว่าในความยาวเมตรห้าสิบคุณลูกค้าจะปรับให้สูงเท่าไหร่ตามความต้องการเลยนะครับผม มาดูเลเซอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานกันอีกรอบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับพี่ช่างรับเหมาต่อเติมงาน built-in งานไม้งานไฟ ทางร้านเราแนะนำว่าน่าจะซื้อเก็บไว้นะครับผม ราคาก็ไม่แพง เพราะว่าในการติดตั้งเกิดคุณลูกค้าไปเจอผู้ว่าจ้างที่ต้องการความเนี้ยบ ความเป๊ะ งานติดตั้งบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไม่ได้นะครับ เกิดเพี้ยนไปเซนหนึ่งครึ่งมิลสองมิลสามมิล แล้วเขาให้แก้ใหม่ การแก้งานเผลอๆจะแพงกว่าตัวเลเซอร์อีกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับซื้อไปใช้งานตอบโจทย์ทุกการติดตั้งนะครับ จะไม่มีคำว่าผิดพลาดไม่ต้องแก้งานให้ปวดหัววุ่นวายนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ